เดี๋ยวโค้ชแนะนำตัวหนะครับ
ครับผมมันพันจ่าเอกวิริยะเผ่าพันธ์นะครับเป็นเฮดโค้ชของทีมกองเรือรบยูไนเต็ดครับ
พูดถึงเกมในวันนี้นะครับ
ครับผมก็ค่อนข้างอึดอัดนะครับซึ่งผมก็เล่นค่อนข้างรัดกุมนะครับบอกเด็กเราจะไม่เร่งเกมนะครับในเกมนี้ซึ่งเราคิดว่าพัทยาเขามีคุณภาพในการเล่นนะครับทุกทีมที่เข้ามาตรงนี้ผ่านเข้าสู่รอบได้เนี่ยผมคิดว่ามีคุณภาพนั้นเราก็ไม่เร่งเกมนะครับแต่มาโดนเสียประตูก่อนนะครับทำให้ต้องเปิดเกมเข้าแลกซึ่งเราอาจจะมีสมรรถภาพที่ดีกว่าแล้วก็ความพร้อมของทีมที่ดีกว่านะครับก็พลิกกลับมาชนะได้ก็โอเคครับ
พูดถึงที่มาของทีมนะครับ กับ นักฟุตบอลในทีมตอนนี้แล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งกองเรือยุทธการนะคือมันเป็นทีมเดียวกันไหมหรือว่ายังไงลอง
ครับผม จริงๆแล้วมันก็อยู่ในส่วนของกองเรือยุทธการนะครับ ก็ ทีมกองเรือยุทธการ FC ก็ตกชั้นลงไปนะครับ ก็ทางผู้ใหญ่ในสโมสรก็อยากจะให้ มีทีมอยู่ในT3ต่อไปครับจึงสร้างทีมนี้ขึ้นมาคือทีมกองเรือรบนะครับแต่ทีมที่ตกลงไปก็ยังคาดหวังอยู่นะครับว่าสมาคม น่าจะเพิ่มทีมนะครับเพื่อจะให้คุณภาพในลีกเพิ่มขึ้นแมตช์เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้คือเราสร้างขึ้นมาคืออยากจะให้ มีทีมอยู่ในT3ต่อไปด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือให้นักกีฬาในสัตหีบนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารคนนอกหรือแม้กระทั่ง นักเรียนนะครับได้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลครับ
พูดถึงนะครับ การเตรียมความพร้อมที่จะเจอกัน
ก็สำหรับเกมหน้านะครับก็เรายังไม่เคยเห็นเขาเล่นนะครับแล้วก็ตอนนี้คือรู้แต่ตัวเองยังไม่รู้คู่ต่อสู้ก็ เราอาจจะได้มีโอกาสได้เห็นวันนี้นะครับเขาจะเจอกันในคู่ต่อไปก็เดี๋ยวรอดูครับ
ฝากถึงแฟนบอลนะครับ วันนี้มาเชียร์กันเยอะเลย
ครับก็อยากฝากถึงแฟนบอล กองเรือรบยูไนเต็ดนะครับรวมถึงแฟนบอลที่เชียร์ทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ ออนไลน์นะครับแล้วก็ที่สัตหีบด้วยนะครับก็อยากให้เข้ามาเชียร์หรือเข้ามาชมกันเยอะๆเพื่อให้เป็นกำลังใจน้องๆนะครับแล้วจะให้ทีมในสัตหีบเรามีอยู่ในT3ต่อไปครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากโค้ช
ครับผมสวัสดีครับ